ใส่อะไรจะใส่
มีแต่ข้อจำกัดไม่ได้ใส่สักอัน
ใส่อะไรเนี่ย
ก็นี่ไงของใคร
ไม่รู้เหรอของใคร
เอาใส่เนี่ยเอาเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับได้ได้
ร้านส้มตำไฟออกแล้ว
เนี่ยเขาจะเอาฝาให้อยู่
บอกพี่โจว่าพี่โจเอาข้าวใส่สีม่วงน้ำกินข้าว
ลืมอะไรนะมะเขือเทศหนึ่งลูกเดียว
ยังขาดอะไรก็ได้อย่าขาดปลาร้านะ
ปลาร้าเหลือเยอะเลยน้ำปลาไม่ใส่หรอกน้ำปลาตาอะไรเนี่ยตาหอยนางรม
โอ้ย สุดยอด น้ำปลาตาหอยนางรม
เปลี่ยน
เนี่ยเจ้าอื
อืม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 
มเกือบไปแล
อืม้อืม
ว
เปลี่ยนใจจากหยดทองแล้วเปลี่ยน
อ๋อ ก็ต้องชิมให้มันได้ทุกรส
บัว
แพงกว่าหยดทองอีกนะนี่
เอา
แต่ต้องขายไปสามบาท
นุกกินได้บ่นี่
เงินยูทูบเข้าไม่ถึงแล้วเดือน
บ่ได้
ทำไม
ละหมื่น
ชิมดีชิมได้
นุกกินได้บ่นี่
กินไม่ได้ กินไม่ได้
ได้บ่ยกไปได้บ่นี่
ยกไปกีฬาไอ้ก็จะไปกินของนี้
ยกไปก่อนได้นี่
คนพิงหมดแล้วเหรอทำไมสีมันจืด
เอา
อ๋อมันมีขนมจีนไง
อื ม
เราไม่กินอีก
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อบัดนี้
อ๋อสักหน่อย.